สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้จะมาเปลี่ยนบอร์ดไฟพานะครับ ไฟพาตัวนี้เป็นไฟพา ห้าสิบสี่ three in one นะครับ เป็นแบบ สาม สีใน หนึ่ง หลอดนะครับ ก็จะมีสีแดง สีน้ำเงิน สีเขียวเนาะ ก็อาการของบอร์ดเสียเนี่ย อาการก็คือสีแดงเนี่ยจะไม่ออกนะครับ สีน้ำเงินกับสีเขียวเนี่ยคือจะออกปกติ หลอดไม่ได้ขาดนะครับ ถ้าหลอดขาดเนี่ยอาการมันจะไม่ได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่ต้องมานั่งเช็คหลอดนะครับ บอร์ดตัวนี้เสียนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ อ่ะอันเนี้ย ซี แอล หนึ่ง นะครับ ซี แอล หนึ่ง เนี่ยจริงๆมันเป็นสีแดงนะครับ ทีนี้เรากดไปเรื่อยนะครับ เบอร์สองสีเขียวติดนะครับ เบอร์สามสีน้ำเงินติด แล้วก็สีผสม ผสมที่ระหว่างสีเขียวกับสีน้ำเงินเนี่ยจะใช้ได้นะครับ อย่างเช่นสีฟ้า อ่า สีเขียวอย่างเงี้ยไม่มีสีแดงมาผสมนะครับ มันก็ไม่เป็นสีเหลืองสีส้มอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยสีม่วงนะครับ สีชมพูอะไรเงี้ยจะไม่มีเพราะว่าแดงไม่มีนะครับ พอมาเบอร์หนึ่งปุ๊บสีแดงจะไม่ติดนะครับ แต่มันติดนะ แต่มันติดจางๆนะครับ เพื่อนๆดูนะ เห็นไหมครับ มันจะติดแบบจางๆนะครับ ถ้าแต่ถ้าเกิดหลอดขาดมันจะไม่ได้เป็นอาการนี้นะครับ อ่า โอเค ทีนี้บอร์ดเนี่ยจะต้องใช้ให้ตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ด three in one นะครับ ผมสั่งซื้อมาจากร้านที่เขาขายตัวนี้ให้ผม ผมซื้อมาจากร้านร้านค้าออนไลน์นะเนี่ย ใน Shopee นะครับ แล้วก็ติดต่อเขาไปทางแชทนะครับ เขาก็จะมีอะไรให้นะครับ ตัวนี้ตกตัวหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ไฟตัวนี้ก็อยู่ประมาณพัน พันนิดๆนะครับ แล้วก็ สั่งมานะครับ ก็เปลี่ยนคุ้มกว่านะครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนดูนะว่ามันจะหายไหมนะครับ โอเค อ่า โอเค ก็เราจะต้องถอดซ็อกเก็ตสายออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็จำให้ได้ด้วยนะครับว่าซ็อกเก็ตมันต่อไว้แบบไหนนะครับ นะ อันนี้บอร์ดเนี่ยจะตรงรุ่นเลยนะครับ แล้วก็พวกปลั๊กไฟพวกอะไรถอดออกให้หมดนะครับ ตัวนี้เรายังไม่ต้องไขแน่นมากนะครับ เดี๋ยวเราพลิกมาดูที่จอก่อนนะครับว่า จอมันตรงไหมโอเคตรง ตรงก็ขันได้เลยนะครับ อ่าโอเค ทีนี้เราก็เสียบสายเข้าไปที่ซ็อกเก็ตเดิมนะครับ ที่เราถอดออกมา อันนี้ก็ ใส่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองเสียบปลั๊กดูเนาะ แล้วก็ จะลองกดไฟดูนะครับว่ามันจะติดไหมนะครับ สีแดงนะ โอเค ตอนนี้รหัสเมื่อกี้มัน สี่เก้า เนาะ อันนี้บอร์ดใหม่ก็จะเป็นรหัส ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ โอเค เรากดเมนู อ่า ซี แอล ทีนี้สีแดงติดแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรากด up down ไปเรื่อยๆนะครับ เขียว น้ำเงิน ฟ้า เหลือง ม่วงนะครับ นี่นะครับ ครบเจ็ดสีนะครับ ส้ม ส้ม แดงออกหมด ก็อันนี้เป็นอาการหลักๆบอร์ดเสียนะครับ ไม่ใช่หลอดเสีย เพราะนั้นเราต้องหาบอร์ดมาเปลี่ยนให้ไฟพาเราใช้ได้งานได้ปกติเนาะ โอเค หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับสำหรับอาการเสียแบบหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นอาการบอร์ดเสียนะครับ ว่าเราจะดูแบบไหน หวังว่าคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่มีอาการเช่นเดียวกับผม ยังไงวันนี้ขอบพระคุณมากที่รับชมนะครับ สวัสดีครับผม